สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับช่องนี้ไม่ซื้อนะครับให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคา50สตางค์รัชกาลที่9แบบหมุนเวียนปีพ.ศ. 2551แบบใหม่สีทองแดงนะครับ ซึ่งเหรียญปีพ.ศ. นี้จะมี2แบบนะครับแบบใหม่แล้วก็แบบเก่านะครับ ซึ่งแบบเก่านั้นก็จะเป็นสีทองเหลืองนะครับ ในปีพ.ศ. 2551นะครับ มาฟังข้อมูลของเหรียญ ปีพ.ศ. 2551แบบใหม่ก่อนนะครับเหรียญ50สตางค์นะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะเหล็กชุบทองแดงนะครับ ขนาด18มิลลิเมตรนะครับน้ำหนัก 2.4 กรัมนะครับ เป็นขอบเฟืองนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะรู้ด้วยตนเองอย่างนั้นผมจะไม่พูดเยอะนะครับคลิปจะยาวนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านหลังของเหรียญครับ ครับด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับก็จะเป็นพระเจดีย์วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารนะครับ ก็เป็นวัดที่งดงามนะครับก่อสร้างตามแบบศิลปะล้านนานะครับอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เหรียญ50สตางค์ปีพ.ศ. 2551แบบใหม่สีทองแดงนะครับ ก็ไม่ใช่เหรียญปีพ.ศ. ที่ติดอันดับ1ใน10ผลิตน้อยหายากในเหรียญ50สตางค์รัชกาลที่9แบบหมุนเวียนแต่อย่างใดนะครับ ด้วยจำนวนการผลิตนั้นก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับจำนวนการผลิตนั้นนะครับสำหรับ แบบใหม่สีทองแดงนะครับ จำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่78,600,000เหรียญนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2551แบบใหม่สีทองแดงนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบเก่านะครับสีทองเหลืองนะครับ จะเป็นเหรียญที่ติดอันดับที่6ผลิตน้อยหายากในเหรียญ50สตางค์รัชกาลที่9นะครับด้วยจำนวนการผลิตนั้นน้อยกว่าเยอะนะครับ จำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ 27,163,509 เหรียญนะครับ แบบเก่านั้นจะติดอันดับที่6ผลิตน้อยหายากนะครับในรุ่นนี้นะครับแต่ถ้าแบบใหม่นั้น ไม่ได้ติด1ใน10ผลิตน้อยนะครับณปัจจุบันนี้ก็ยังขายไม่ได้นะครับราคาก็จะอยู่ที่หน้าเหรียญเช่นเดิมนะครับ ก็คือ50สตางค์นะครับถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นะครับยังขายไม่ได้ยังไม่มีราคานะครับราคาจะอยู่ที่เท่าหน้าเหรียญนะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับถ้าเพื่อนๆรักและชอบในการสะสมเหรียญนะครับสะสมเพื่อความสุขสะสมเพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับหรือว่าสะสมไว้เพื่อเป็นการศึกษานั้นนะครับ เหรียญ50สตางค์ปีพ.ศ. 2551แบบใหม่สีทองแดงนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญ1ปีพ.ศ. นะครับที่ ถ้ายังไม่มี แล้วอยากจะหามาสะสมนะครับก็ยังพอหาได้เองอยู่นะครับในระบบหมุนเวียนนะครับ ก็มิฉะนั้นแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆได้พบเจอเหรียญ50สตางค์รุ่นนี้นะครับ ก็สังเกตที่ปีพ.ศ.หน่อยนะครับถ้าเป็นปีพ.ศ. 2551นะครับ ก็สามารถสะสมไว้ได้เช่นกันนะครับ